ครับก็สวัสดีในช่วงบ่ายนะครับวันนี้เราก็พบกันเป็นรอบที่ 2 แล้วยังเป็นวันเดิมอยู่นะครับก็คือจะตรงกับ วันพุธที่ 5 พฤษภาคม พศ 2564 นั่นเองก็ตอนนี้อุณหภูมินะครับช่วงบ่าย 3 ก็ประมาณสัก 40 องศาอันนี้เพิ่งเช็ดรถน้องเสร็จนะเนี่ยคันนี้เจ้าคันนี้ พี่ต่ายอยากถามเหลือเกินว่าเอ้ยไอตอนแกขึ้นเทรลเลอร์มาเนี่ยแกไปอยู่ส่วนไหนของเทรลเลอร์ว่าทำไมมันสะบัดสะบอมเหมือนลูกหมาตกน้ำอย่างนั้น โอ้โหมีทั้งคราบโคลนคราบอะไรแต่ว่าพี่ต่ายก็เช็ดให้อย่างดีนะล้างเช็ดให้อย่างดีเพื่อที่จะมาถ่ายให้พวกเราดูอันที่จริงพี่ต่ายมีเหลือทำเอกสารทั้ง 3-4 คันนะแต่ว่าไม่ทำเฮ้ยมาถ่ายวิดีโอก่อนมันอดใจไม่ไหวนะครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นานๆทีเขาจะเข้ามาให้เราได้เห็นกันแล้วก็ FC ที่จองแต่ละทีเนี่ยรอนานมากๆเพราะฉะนั้นหัวร้านอดใจไม่ไหวตามคำเรียกร้องต้องมาถ่ายโดยรุ่นนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด M นั่นเองราคาเงินสดของคันนี้อยู่ที่ 130,000 บาทนะครับไม่แพง 130,000 บาทเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมไม่แพงเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับดาวเริ่มต้นสักเท่าไหร่ดีพี่ต่ายดาวเริ่มต้นก็อยู่ประมาณสัก 52,000 ไหมเฮ้ยผ่อนก็ไม่แพงนะ 15,300 <laughs> มันต้องมีเงินเดือนสักเท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> สำหรับคนบางคนก็อาจจะไม่เยอะ บางคนก็อาจจะไม่เยอะใช้เงิน 52,000 ก็ผ่อนได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ยโดยคันนี้นะครับจะเป็น FC ของลูกค้าพี่ต่ายที่อยู่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับเป็นของน้องกุ๊กกิ๊กวันที่ให้เขาให้ญาติมาจองที่อยู่โคราชนะมาจองแทนให้มาหาพี่ต่ายนี่แหละแต่วันนั้นพี่ต่ายติดลูกค้าอีกท่านหนึ่งอยู่ก็เลยให้พี่พิชิตดูแลแทนแล้วก็เซลล์ที่นี่ดูแลดีทุกคนนะรับประกันนะครับ ราคา 130,000 บาททำไมพี่ต่ายถึงว่าไม่แพงเอาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนละกันเพราะว่าคันนี้โอมันถือว่าเป็นพี่เบิ้มเลยแล้วกันนะครับ ท็อปสุดในรุ่นนะไม่มีใครท็อปเกินเขาอีกแล้วในตัว 4x2 เนี่ย 1,900 3,000 ก็เหมือนกันนะออปชั่นไม่เกินกันทีนี้เรามาดูกล้องร้อนละขนาดกล้องยังร้อนจะดับแล้วเนี่ย เจ้าตัวเกรด M คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้า 2 ชั้นแบบโครเมียมก็ถือว่าโอ้โหหรูหรามากๆเลยทีเดียวจับคู่กับเจ้าตัวสีขาวมุกเนี่ยโอ้โหยิ่งสุดยอดไปใหญ่เลยคนนี้สีขาวนี่แทนของสีความบริสุทธิ์นะ นะครับแล้วก็ทีนี้มันมาพร้อมกับไฟหน้าอีกนะไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision Bi LED นะครับเลนส์ที่ใช้จะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์แล้วก็สามารถปรับระดับได้อีก 4 ระดับเลยทีเดียวมีไฟ daylight มาให้ส่วนด้านล่างนะครับเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวไฟตัดหมอกกับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับจะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านบนเป็นสีเหลืองอำพันสวยๆแบบนี้เลยเจ้าตัวเกรด M นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า ระบบความปลอดภัยนะด้านหน้า 4 จุดด้านหลัง 4 จุดอันนี้ถือโอกาสถ่ายให้ดูเลยแล้วกัน เอาเลยเสียงหมูร้อง <laughs> อันนี้พี่ต่ายเปลี่ยนมุมถ่ายนะมาอยู่ติดถนนไม่ได้ย้ายรถไปข้างหลังไงขี้เกียจจะรีบถ่ายแล้วรีบไปทำงานก็เลยเสียงอาจจะดังนิดนึงแต่ว่าพี่ต่ายก็ใช้ไมค์นั่นแหละมันอาจจะลดการตัดเสียงได้บ้างทีนี้เรามาดูระบบความปลอดภัยกันบ้างนะครับอย่างที่พี่ต่ายบอกไปเซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดด้านหลัง4จุดนะครับยังไม่พอนะพวกแจ้งเตือนนะครับว่าเฮ้ยมีรถแซงมาทางมุมอับนะตรงกระจกมันก็มีอีกแล้วก็ระบบช่วยออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวแล้วก็ถุงลมนิรภัย6จุดโอ้โหมันสุดยอดมากๆเนี่ยบอกว่า1,030,000นี่ไม่แพงจิ๊บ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 มีตังค์ไม่ตายก็เล่นรุ่นนี้แหละบอกเลย นะครับเข้ามาพร้อมกับล้อแม็กของเขาสวยมากๆแม็กปัดเงาขนาด18นิ้วนะครับบันไดข้างมีมาเรียบร้อยโอ้โหแม็กโอ้โห4วง4วงนะครับแต่ยางอะไรบอกไปเลยเป็นล้อกระทะนะแล้วก็มือจับของเขาจะเป็นโครเมียมนะ ทีนี้เราไปดูอย่างใกล้ชิดกันบ้าง นี่เจ้าตัวแม็กเป็นตัวแม็กปัดเงา ZP นะครับกับตัว M ใช้แม็กตัวเดียวกันเป็นแม็กปัดเงาขนาด18นิ้ว6มีน็อตล้อ6ตัวบอกกระทั่งน็อตล้อเลยรอบนี้จับคู่กับเจ้ายางบริสโตนเบอร์ยางที่ใช้265 60 18นั่นเองแล้วทีนี้โอ้โหมันสุดโอ้ยตื่นเต้นมากๆนานๆทีจะได้มารีวิวรถแพงโอ้โหแต่ก่อนเห็นหน้าค่าตาบ่อยเดี๋ยวนี้นานๆจะมาทีนะแกเล่นตัวเหลือเกินกระจกของเขานะครับก็จะมีรอยเปื้อนอยู่นิดนึงอันนี้เอาเช็ดให้ก็ได้เอา <laughs> ด้านบนก็จะเป็นสีขาวด้านล่างก็จะเป็นสีดำมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้โอ้โหหรูหรามากๆสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander โอ้โหเป็นแบบโครเมียมสุดยอดเลยใบปัดน้ำฝนจะเป็นแบบ built-in อย่าไปหายกน้องเขาสุ่ม4สุ่ม5นะมีวิธีการยกเดี๋ยวจะสาธิตให้กระจกบังลมหน้ามันจะเป็นแบบ IR cut ก็คือโอ้ยกันรังสี UVA UVB ก็คือโอ้ยมันทำร้ายผิวพรรณเราไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเจ้ากระจกตัวนี้เขาจะช่วยไว้ทำให้เราไม่ผิวไม่เหี่ยวไม่ดำไม่ย่นก่อนวัยเมื่อนั่งในรถ Isuzu คันนี้นะครับเสาอากาศก็จะเป็นแบบนู้นเลย โอ้โห หัวล้านตื่นเต้นพูดไม่ออกนานๆทีจะเจอ อุ้ยแล้วยอดจองเยอะมากๆนะใครจอง ZP กับ M นี่บ่นกันทุกคน เอาหลักๆแล้วหัวล้านทำไมมันเป็นอะไรวะทำไมมันไม่ทันโรงงานผลิตพวกชิปอย่างเงี้ย มันทำให้ไม่ทัน เนาะมันเป็นกันทั่วโลกแหละโรงงานผลิตชิปหายก็เลยไม่มีชิปประกอบ <laughs> ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหพี่ต่ายชอบมากๆนะเฮ้ยทำไมมันหรูขนาดนี้วะรถ Isuzu โอ้เกรด M นะครับไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED อันนี้ขนาดเปิดตอนกลางวันนะยังเห็นได้ชัดเจนขนาดนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบนี้เลยสีเหลืองอำพันนะครับไฟเบรกอยู่ด้านบนนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนี่ สัญลักษณ์ของเกรด M เฮ้ยชั้นเนี่ยใหญ่ที่สุดในรุ่นแล้วนี่กันชนท้ายก็จะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in ออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัวเกรด M คันนี้โดยเฉพาะเลยโอ้โหยินดีมากๆนะครับน้องกุ๊กกิ๊กได้รถที่ดีไปใช้ถือว่าดีที่สุดในรุ่นเลยนะครับโอ้โหอิจฉาอิจฉาคนมีรถราคาล้านขับคนขายไม่มีขับเลย <laughs> โวยวายให้ลูกค้าอีกแล้วทีนี้นะครับอุปกรณ์ความปลอดภัย เริ่มพูดมากน้ำลายกระเด็นละอุปกรณ์ความปลอดภัยที่พี่ต่ายบอกไปมันยังไม่พอนะมันยังตรงนี้เห็นไหมเห็นมือจับเขาไหมเนี่ยมันมีกล้องมองหลังนะเป็นแบบ built-in มันจะทำงานคู่กับหน้าจอขนาด9นิ้วเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเวลามีอะไรอยู่ข้างหลังมันจะส่งสัญญาณภาพนะครับเตือนไปยังผู้ขับขี่ให้เขาได้เห็นทำให้ถอยจอดได้สบายมากยิ่งขึ้นไฟเบรกดวงที่3นะครับโอ้โหสุดยอดมากน้องกุ๊กกิ๊ก อิจฉาอิจฉาลูกค้า <laughs> โอ้ เอาทีนี้เราไปดูภายในกันบ้างไปอันนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าเกรด M คันนี้นะครับที่เราเห็นแวบแรกเลยก็รู้แล้วแหละว่าโอ้โห มันกว้างขวางแล้วก็หรูหรามากๆเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปไล่ดูนะครับเพราะมี FC ขอมาเหมือนกันพี่ต่าย ขอเจ้าตัวภายในห้องโดยสารเกรด M หน่อยได้ไหมได้ครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยไป นะครับพี่ต่ายเห็นยังไงเราก็เห็นอย่างนั้นโดยนะครับประตูด้านหลังเนี่ยก็จะมีการบุนุ่มมาให้นุ่มมากๆเดินด้วยด้ายสีเทานะแล้วก็ตัวนี้สวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองตัวเปิดประตูจะเป็นสีบรอนซ์นะครับจะมีดาบสีเทาให้โอ้โหสุดยอดมากๆแล้วทีนี้เรามาดูที่นั่งผู้โดยสารกันบ้างโอ้โหเขาจะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะหรูหรามากๆเลยทีเดียวแล้วการออกแบบนะเขาคำนึงถึงร่างกายหรือว่าสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยอย่างเรานั่งเนี่ยชันเข่าได้นะเนี่ย เบาะมันไม่ได้ตรงมันอย่างนี้ด้วยนี่แล้วก็เอนมันเอนไปด้านหลังอย่างนี้ได้ด้วยทำให้พี่ต่ายเวลาพี่ต่ายนั่งเฮ้ยชันเข่าได้ด้วยแล้วก็เอนหลังได้ด้วยทำให้ไม่เมื่อยนั่นเองโอ้โหแล้วเบาะทำความสะอาดง่ายครับตัวนี้นี่โอ้โหหรูหรามากๆน้องกุ๊กกิ๊กเอ้ยได้รถสวยรถงามไปใช้แท้อิจฉาเด้ <laughs> น้องกุ๊กกิ๊กบ่อยหัวล้านเนี่ยไม่น่าให้มันรีวิวเขาบ้าบองจริงก็จะมีที่วางแก้วมาให้นะครับนี่ตรงนี้มีที่วางแก้วมาให้ แล้วก็ บริเวณด้านหลังเขาจะเป็นลักษณะอย่างนี้มีซองใส่เอกสารให้นะครับแล้วที่พี่ต่ายชอบมากๆตั้งแต่เกรด Z ขึ้นมาจนถึงตัว M เฮ้ยมันมีแอร์หลังพร้อมกับ USB มาด้วยนั่นก็แสดงว่าเวลาที่พี่ต่ายนั่งหลังไม่ร้อนแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยแบตโทรศัพท์มันจะหมดนะครับนี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดแล้วที่สำคัญนี่โอ้มีที่จับเนี่ยเวลาโอ้อย่างผู้สูงอายุอย่างพี่ต่ายใช่ไหมจะขึ้นอย่างเงี้ยให้คุณพ่อคุณแม่ขึ้นเนี่ยจับอย่างเงี้ยแล้วจับมือเดียวเนี่ยจับมือนี้ นี่มือนี้ก็เหยียบโทษโทษโทษเด้อนี่เขาเหยียบบันไดเหยียบบันไดแล้วก็ปีนขึ้นแต่อันนี้ไม่ขึ้นนะเดี๋ยวเขาจะเปื้อน สาธิตได้ดูเฉยเบาะพับได้นะพับได้40-60มันพับอย่างเงี้ย เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วทีนี้เราไปดูด้านหน้ากันบ้างไป นี่แผงประตูฝั่งคนขับโอ้โห โอ้ยรูปจับรูปคำหน่อยเถอะ <laughs> เผื่องวดนี้ลูกช้างได้มีวาดบุญวาสนาได้ขับนะครับอันนี้ก็ได้ขับของลูกค้านี่อันนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของเขานะออกแบบให้น่าใช้หรูหรามากๆใช้งานง่ายมากๆนี่ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับพับกระจกเนี่ยล็อกประตูอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหนี่กระจกขึ้นลงไฟฟ้า โอ้สุดยอดสุดยอดทีนี้เราไปดูภายในกันบ้างฝั่งข้างหน้านะครับโอ้โห เบาะข้างหน้าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันออกแบบให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารมากๆอันนี้เราสังเกตดูเนี่ยโอ้โหเวลาเรานั่งเนี่ยมันจะโอบหลังเราเลยนะแล้วตรงบริเวณก้นที่นั่งก็โอ้โหนุ่มๆมากๆเนี่ยโอ้โหแล้วที่สำคัญเฮ้ยมันปรับไฟฟ้าได้อีก8ระดับนั่นก็หมายความว่ามันรองรับโอ้ได้สรีระของผู้ขับขี่ได้มากจริงๆนะจะงอเข่างอขาอยากสูงนิดนึงตูดบิดตูดเบี้ยวอะไรเฮ้ยมันได้หมดเลยพูดไปง่ายเหงื่อเข้าตาเฮ้ยสุดยอดปรับได้8ทิศทางลองมาปรับลองมาเล่นดูด้วยนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะครับฝั่งของผู้โดยสารนั่นเองนี่เบาะนั่งเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้นะ โอ้สุดยอดจริงๆอันนี้มีกระดาษรองโอ้ขอนั่งหน่อยเด้อน้องกุ๊กกิ๊กเด้อ เดี๋ยวจะล้างให้คืนดอกแป๊ะอันนี้ก็ล้างแล้วแหละ นี่โอ้โหพี่ต่ายลองปรับดูโอ้โหมันสุดยอดเลยว่ะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด นี่แล้วทีนี้เรามาดูบริเวณคอนโซลของเขานะครับโอ้โหมันออกแบบได้หรูหรามากๆเลยพี่ต่ายชอบจริงๆชอบจริงๆนี่ แล้วก็มาพร้อมกับมาดูก่อนนิดหนึ่งมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง9นิ้วนะไอ้หน้าจอตัวนี้เฮ้ยมันมีระบบนำทางให้แยกหน้าจอซ้ายขวาด้วยแล้วเป็นทัชสกรีนด้วยนะ ไอ้สมาร์ทโฟนตัวใหม่ๆนะ Android หรือว่า iOS มันรองรับได้หมดเลยสุดยอดครับสุดยอดยกนิ้วให้ โอ้อีซูซูของเราสุดยอดจริงๆใครจะหมั่นไส้ยังมัน <laughs> จะรีบพูดรีบไปแอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลปรับแยกด้านซ้ายด้านขวานะอุณหภูมิมันแยกซ้ายขวาได้แล้วก็มันสามารถปรับ auto ได้ปรับ auto เราก็มาปรับแค่อุณหภูมิก็พอเดี๋ยวนอกนั้นมันจัดการให้เองนะครับแล้วทีนี้ นี่ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 speed มีหลายๆคนถามมาว่าหัวล้านเกรด M เกียร์ธรรมดามันเท่าไหร่หัวล้านบอกมันไม่มีเกรด M เกียร์ธรรมดามันมีแต่เกียร์ออโต้เกรด M แล้วก็ไม่มี cab มีแต่4ประตูนี่เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed มาพร้อมโหมด Lineartronic นะตรงนี้เราสามารถเข้าเกียร์ธรรมดาได้นี่ อันนี้เป็นเกียร์ออโต้เวลาเข้าธรรมดานี่ก่อนนี่แบบนี้ นี่ โยกขึ้นโยกลงมันจะเข้าของมันเองไม่เราเข้าเองเรามันเนี่ยโยกขึ้นโยกลงอย่างนี้ อันนี้หมายถึงเราเข้าเองนะแต่ถ้าปล่อยมาอยู่ตรงดีเงี้ยมันจะเข้ามันเอง กุญแจนี่ที่สำคัญนี่โอ้โหสุดยอดเฮ้ยมันมีไอ้ตัวสตาร์ท สตาร์ทเนี่ยเหมือนกับสตาร์ทด้วยรีโมทตัวนี้นะครับสตาร์ทจากภายนอกรถได้ในระยะ 20 เมตรมันสตาร์ทได้เลยนะกดล็อก 1 ครั้งแล้วก็กดไอ้ครึ่งวงกลมค้างปุ๊บเดี๋ยวมันสตาร์ทมันมีประโยชน์ยังไงหัวล้านมันก็มีประโยชน์อย่างจอดตากแดดร้อนๆตอนนี้เอาอย่างกินข้าวอีก 5 นาทีจะเสร็จอย่างเงี้ยก็ให้มันสตาร์ท warm แอร์ไว้ก่อนให้แอร์มันเย็นไว้ก่อนเนี่ยเข้ามาก็เย็นตูดเลย นี่นะครับเวลาสตาร์ทรถยนต์ก็กดตัวนี้นะนี่ เหยียบเบรกด้วยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction หุ้มด้วยหนังโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดนี่ ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับฝั่งขวาก็จะใช้งานเจ้า Cruise Control แล้วก็มาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision อันนี้สังเกตไหมตอนกลางวันเนี่ยเราก็อ่านค่าเขาง่ายนะตอนคืนก็ไม่แสบตาเนี่ยสุดยอดมาพร้อมกับหน้าจอ Smart MID บอกเฮ้ยไฟตำแหน่งเกียร์ตอนนี้คุณอยู่เกียร์ไหนแล้วความร้อนเครื่องยนต์อุณหภูมิภายนอกตัวรถอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จอดในร่มไม่เฉยนะ37ออกแดดปุ๊บ40เลยประตูปิดไม่สนิทเลขกิโลเมตรน้ำมันเชื้อเพลิงอะไรอย่างเงี้ยมีบอกไปทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันบ้างสักเล็กน้อยก่อนที่พี่ต่ายจะไปเขียนเอกสารต่อ คืออยากจะถ่ายไงคือถ้าถ่ายพรุ่งนี้ก็ไม่มีโอกาสทันแล้วแหละเพราะว่าพี่ต่ายต้องปล่อยรถอีก2คัน นะก็ต้องถ่ายของเขาที่เขาจะออกอ่ะเขาก็อยากดูของเขาใช่ไหมล่ะรถเขาจะออกอ่ะนี่เจ้าตัวเครื่องยนต์นะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยอีซูซุของเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะยืนยันเลยเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลนี่เราผลิตหลายล้านเครื่องมากทั่วโลกจริงๆนี่โดยเครื่องยนต์ที่ถูกนำมาใช้เจ้าตัวเกรด M ท็อปสุดนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ใน generation ที่ 2 มีขนาด 1,900 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ 1.9 generation ที่ 2 ตัวนี้ ลด มลภาวะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำมันนะครับประหยัดน้ำมันมันประหยัดขนาดไหนล่ะหัวล้านไปดูนี่เฮ้ยเมื่อกี้หัวล้านแอบดูแล้วนี่ เฮ้ยมันวิ่งนอกเมืองมันใช้น้ำมัน100กิโลเมตรมันใช้แค่6ลิตรเองก็ประมาณสัก 16.6 กิโลเมตรต่อลิตรไหมโอ้โห สุดยอดสุดยอด แล้วมันประหยัดน้ำมันไม่พอนั้นประหยัดภาษีด้วยภาษีประจำปีของมันเนี่ยเฮ้ยเห็นน้องเขาตัวใหญ่ๆขนาดนี้มันไม่ใช่จะค่าภาษีแพงนะไอ้ที่ 2,400 บาทเอง สุดยอดแล้วทีนี้เราไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยพี่ต่าย มันอืดไหมเครื่องตัวนี้บอกเลยนะครับเครื่อง 1,900 ตัวนี้มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ให้แรงม้าสูงสุดถึง150แรงม้าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการทำความเร็วนะครับเขาตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยมแน่นอนม้า150ตัวอยู่ในรถเรา นะครับถ้า150เมตรอย่าให้มาอยู่ในรถเรา <laughs> อยู่รถคนอื่น <laughs> แรงบิดนะครับจะอยู่ถึง3จะมากถึง350นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์เพียงแค่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบเท่านั้นเองแรงบิดกว้างมากๆนะครับรอบกว้างมากๆรับประกันเครื่องยนต์ไปเลย 100,000 กิโลเมตรหรือ3 ปีอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอย่าลืมนำรถเข้าเช็คด้วยนะเนี่ยอย่างใครอยู่ที่บุรีรัมย์มาเลยนี่ครับอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง <laughs> มาเป็น pattern เลย <laughs> เหมือนท่องมานะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่ต่ายก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ขออนุญาตฝากเพจนิดนึงใครสนใจรถก็ไปที่เพจต่ายขายอีซูซุเนาะทักทิ้งข้อความไว้นะครับแล้วก็ใครจะดูวิดีโอเกี่ยวกับรถมาที่ช่องอีซูซุบายต่ายถามราคาได้เหมือนกันนะครับทิ้งข้อความไม่ได้เหมือนกันอ่ะโอเคขอตัวไปเขียนเอกสารก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ไปแล้วบ๊ายบาย